สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูพนิดา ในรายวิชาประวัติศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องประวัติศาสตร์ท้องถิ่น จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะมี สาม ข้อคือ หนึ่ง สืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น โดยใช้หลักฐานที่หลากหลายได้ สอง รวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เพื่อตอบถามคำถามทางประวัติศาสตร์อย่างมีเหตุผลได้ และ สาม อธิบายความแตกต่างระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริง เกี่ยวกับเรื่องราวในท้องถิ่นได้ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันในส่วนของบทที่หนึ่ง การศึกษาค้นคว้าประวัติศาสตร์ท้องถิ่น การสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะ สามารถค้นคว้าได้จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีอยู่ในท้องถิ่น หรือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่หลากหลายและเกิดขึ้นในหลายช่วงเวลาที่ทำให้เรารู้เรื่องราวของท้องถิ่น เมื่อเราได้สืบความเป็นมาของท้องถิ่นจากหลักฐานที่กล่าวมานะคะ ก็จะทำให้เรารู้ว่ามีความเป็นมาอย่างไร เหตุการณ์ใดขึ้นบ้างและเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเวลาใด หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆของท้องถิ่นก็จะมีหลายประเภทนะคะ ประเภทแรกคือ ประเภทโบราณวัตถุ โบราณสถาน บางท้องถิ่นเป็นชุมชนเก่าแก่ มีผู้คนอาศัยอยู่เป็นเวลานาน จะปรากฏหลักฐานที่เป็นโบราณวัตถุ เช่น เครื่องปั้นดินเผา ลูกปัด เครื่องประดับ โบราณสถาน เช่น วัดเก่า เจดีย์ที่เก่าแก่เป็นต้น หลักฐานประเภทต่อมานะคะ เป็นหลักฐานประเภทเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นหลักฐานที่ทำให้เราเห็นถึงรูปแบบการดำรงชีวิตของผู้คนในท้องถิ่น ก็จะมีเครื่องมือจับสัตว์น้ำ กระต่ายขูดมะพร้าว พัดลม เครื่องโม่ เครื่องบดยา เครื่องเล่นแผ่นเสียงตามภาพเลยนะคะนักเรียน หลักฐานประเภทต่อมานะคะ คือหลักฐานที่เป็นรูปถ่าย รูปถ่ายบ้านในอดีต รูปถ่ายบุคคลสำคัญในช่วงเวลาต่างๆ ที่แสดงให้เห็นถึงลักษณะของการแต่งกายที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็รูปถ่ายที่เป็นเหตุการณ์สำคัญนะคะ ในท้องถิ่นต่างๆ หลักฐานประเภทต่อมานะคะ คือหลักฐานที่เป็นสถานที่ก็จะมีวัดสำคัญในท้องถิ่น สถานที่ที่เคยเกิดเหตุการณ์สำคัญในท้องถิ่น อนุสาวรีย์บุคคลสำคัญ อาคารที่อยู่อาศัยที่ทำให้นึกถึงเรื่องราวสำคัญในท้องถิ่น ในภาพนะคะก็จะเป็นวัดไผ่ล้อมนะคะที่จังหวัดแพร่ ต่อมานะคะเป็นหลักฐานที่เป็นตัวอักษร หลักฐานที่เป็นเอกสารสำคัญของท้องถิ่นมีบันทึกจำนวนประชากรในช่วงปีต่างๆ หนังสือพิมพ์ประจำท้องถิ่น และหนังสือที่มีผู้เรียบเรียงขึ้นภายหลัง หนังสือประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นต่างๆ ต่อมานะคะ หลักฐานที่เป็นเรื่องเล่าหรือตำนาน ในหลายท้องถิ่นมีเรื่องเล่าหรือตำนาน มีการเล่าต่อๆกันมาเป็นเรื่องราวของชื่อสถานที่เรื่องราวของบุคคลในท้องถิ่น ตำนานพระยากงพระยาพาน ตำนานเกี่ยวกับการสร้างวัดพนัญเชิง หรือตำนานเรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ในจังหวัดยโสธร ในภาพนะคะจะเป็นพระปฐมเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สร้างขึ้นในสมัยทวารวดี ต่อมานะคะ บทที่สอง ความจริงและข้อเท็จจริง ความแตกต่างระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องราวในท้องถิ่น ความจริงก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีการพิสูจน์ตรวจสอบว่าถูกต้องเป็นจริง ส่วนข้อเท็จจริงนะคะก็คือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆ แต่ยังไม่ได้ผ่านการตรวจสอบนะคะ ก็คือไม่สามารถทราบได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างหลักฐานประวัติศาสตร์ที่แสดงถึงความจริงกับข้อเท็จจริง ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ศิลาจารึกสุโขทัย มีการกล่าวถึงผู้คนที่มาเล่นเผาเทียนเล่นไฟ ปัจจุบันนะคะ ตีความว่าเป็นประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ แต่ในศิลาจารึกสมัยสุโขทัยไม่ได้มีการกล่าวถึงประเพณีลอยกระทง ไม่ได้กล่าวถึงนางนพมาศ กล่าวเพียงว่าเผาเทียนเล่นไฟ ซึ่งมีผู้ตีความในภายหลังว่าเป็นพิธีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ ในหนังสือเรียนประวัติศาสตร์สมัยสุโขทัย ได้กล่าวว่าสุโขทัยมีการปกครองแบบพ่อปกครองลูก ซึ่งผู้ปกครองมีความใกล้ชิดกับประชาชน ดูแลช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้เหมือนพ่อดูแลลูก แต่ในศิลาจารึกสมัยสุโขทัยไม่มีการกล่าวถึงว่าสุโขทัยมีการปกครองแบบพ่อปกครองลูก ดังนั้นรูปแบบการปกครองแบบนี้จึงเป็นการตีความจากข้อมูล จารีต และการเผยแพร่จนเป็นที่ยอมรับกันในที่สุด เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน สำหรับเรื่องประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในวันนี้ คุณครูหวังว่านักเรียนนะคะ จะได้รับความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ